คนท้องถ้าเกิดปวดขาขาบวมหรือว่า ปวดขาเส้นเลือดอะไรประมาณนี้เราก็ต้องใส่ถุงน่องประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้มาจาก Krankenhaus นะคะ มาจากโรงพยาบาลเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะได้หนึ่งคู่กันพอดี ทางซ้ายทางขวา แต่ว่าตอนที่ไปหาหมอ Frauenarzt นี่ก็คือได้มาแค่ข้างเดียวนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือหายไปแล้ว แล้วทีนี้ก็เลยไปขอที่โรงพยาบาล ใหม่อีกทีนะคะ ตอนที่ไป พูดเรื่องการวางแผนการคลอดลูกนะคะ ภาษาเยอรมันก็จะเรียกว่า Geburtsvorbereitungsgespräch นะคะ ก็คือการวางแผนเกี่ยวกับ เรื่องการคลอดที่โรงพยาบาลนะคะ เช่น ออกลูกธรรมชาติ หรือคลอดลูกธรรมชาติ หรือว่าจะเป็นการผ่า หรือว่าจะเป็นการ ฉีดยาชา หรือว่าวางยาสลบอะไรประมาณนี้นะคะ